สวัสดีครับ ก็อันนี้ก็จะเป็น บันทึกเทรดครั้งที่ เท่าไหร่วะน่าจะ40เดี๋ยวนะ ลืมเฉยเลย43น่าจะ43แล้วจะไม่ผิด 43ใช่ ก็เป็นบันทึกเทรดที่43ก็เหมือนเดิม ก็มันมีเทรดของ Challenge MFF อันนึง แล้วก็อีกอันนึงก็เป็นเทรดของที่ใช้พอร์ตจริง ก็จะเป็นเทรดของเมื่อวาน แล้วก็ เทรดเมื่อ2วันก่อนตอนกลางคืนนะ ก็เลยว่าทำรวบรวบกันเลยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรบ้างมาอัปเดตให้ฟัง ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง ปึ๊บ จะรีวิว ไม่รู้ว่ารีวิวที่ตกรถดีไหมเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวนะเอารีวิวที่ตกรถด้วยแล้วกัน เดี๋ยวนะก็ถ้าเกิดว่าจะเป็นของเมื่อวันที่18ใช่ไหม เดี๋ยวนะ ปึ๊บ เนี่ยอันเนี้ย คืออันเนี้ยจะเป็นเทรดของทองที่ไม่ได้เข้า อันนี้ก็เหมือนเดิมเลยคือเราก็รอให้เดี๋ยวนะ อ่ะ อันนี้คือตอนของทองเนี่ยเปิดมาใช่ไหมตอนนั้นอะคือ ราคาของช่วงลอนดอนเนี่ยคือเปิดขึ้นสูงเลยคือเปิดขึ้นสูงไปปุ๊บเงี้ยแล้วตรงเนี้ย เขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับว่าเป็นLondon liquidity เรามีตรงนี้ไว้ปุ๊บคือเราจะเข้าเทรดจากตรงนี้ ทีนี้ราคาก็วิ่งไปฮะเรื่อยๆปุ๊บจนมาถึงประมาณ8โมงเนี่ยราคาก็ถีบลงมาปุ๊บ take ทั้ง London low ออกแล้วก็Asia low แล้วก็พุ่งออกไป ซึ่งไอเนี้ยคือเราไม่ได้เทรด เพราะว่าแบบเราไม่ได้ confirm คือราคาวิ่งขึ้นปุ๊บ ขึ้นไปตรงเนี้ย ทีนี้สิ่งที่เรารอคือเรารอให้ราคา วิ่งกลับมาแตะอย่างนี้ก่อนแล้วค่อย break up ถ้า break up เนี้ยเราจะ happy มาเลยถ้า take trade จากตรงเนี้ยขึ้นมาตรงนี้ ซึ่งสิ่งแบบเนี้ยมันไม่ได้เกิดขึ้นให้เราเราก็เลยไม่ได้เทรดไปของทองก็คือเอาง่ายๆคือตกรถนั่นแหละ นี่ก็ตกรถไป ส่วนของ EU เนี่ยของวันนั้นเนี่ยก็คล้ายๆกัน เดี๋ยวนะ breakdown 18เดี๋ยวนะ อ่ะจะเริ่มจากตรงนี้เลย คือ EU เนี่ยคือตอนเนี้ย คือเมื่อวันก่อนหน้าที่ได้เทรดสวยๆรอบนั้นอ่ะคือเราได้จากตรงนี้เว้ย ตรงจุดตรงนี้ เราได้เทรดจากตรงนี้มา แล้วก็ take ลงมาตรงนี้ปุ๊บอันนี้คือเทรดของวันแรกๆ ส่วนวันต่อมาเนี่ยคือเรามี bias เป็นขาขึ้น เพราะว่าราคาเนี่ยมาแตะตรงโซนพอดีเราก็เลยมองว่าโอเค เราก็เลยมองว่าโอเค เออ ไอเนี้ยมันเป็นโซน daily ใช่ไหม มันเป็นโซน daily ปุ๊บแล้วมันแตะพอดีเว้ยแล้วทีเนี้ยคือไอ้ช่วงนั้นเวลานั้นอ่ะคือแท่งเทียนอ่ะมันเป็นรู้สึกว่ามันเหมือนกับว่ามันแตะมันเป็นสีเขียวอะไรเงี้ยคือ เราก็เลยมองว่าเออ เราอยากลองเล่นขาขึ้นดู ซึ่งตอนเนี้ย ถ้าเกิดขึ้นเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยคือถ้าเราถูกเนี่ยคือเราก็จะถูกยาวเลยก็คือเราก็ถูกว่าไป take แบบ new high ไปเลย ก็คือมันดูจาก daily เนี่ยเออราคามันดูน่าสนใจ เราก็เลยมี bias เป็นขาขึ้นนี่ก็ไปที่1ชั่วโมง ทีนี้ไอ้1ชั่วโมงเนี่ยคือสิ่งที่เห็นก็คือว่าไอ้ใน1ชั่วโมงเนี่ย ราคาเนี่ยคือเป็นรูปแบบ ขาลงแบบชัดเจนเลย ซึ่งตอนเนี้ยคือไอ้ จุด structure point อ่ะของ1ชั่วโมงอ่ะจุดสวิงของ1ชั่วโมงมันอยู่ตรงนี้ มันอยู่โซนตรงนี้ ทีนี้เนี่ยเรามาแตะตรงนี้ แต่ว่าเรายังไม่ได้ confirm แบบเขาเรียกว่าอะไรนะเออ ขาขึ้นโดยชัดเจนว่ามันจะขึ้นเราก็รอสักแป๊บหนึ่ง บุ้มคือราคามันก็ดีดขึ้นเรื่อยๆ พอมันขึ้นมาถึงตรงจุดเนี้ย สิ่งที่เราคิดนะตอนนั้นอ่ะคือเราคิดว่า เราหวังว่าให้ไอโซนเนี้ยมัน fail เว้ย คือเราหวังว่าให้มัน fail ทีเนี้ยเราก็รอราคาวิ่งไปปุ๊บ ปุ๊บจน NY เปิด คืออันเนี้ยเรา skip ลอนดอนเลยเพราะเรา skip ลอนดอนเพราะว่าเราไม่ได้ รูปแบบราคาที่ชัดเจนเขาเรียกว่า order flow ขาขึ้นที่ชัดเจนเราก็เลยไม่เทรดลอนดอนเราก็เลยไปดูที่นิวยอร์กเลยเพราะบางทีเนี่ยอย่างเช่นถ้าเราอยากจะเล่นขาขึ้นในช่วงลอนดอนใช่ไหม แต่ว่าราคาเนี่ยมันไม่ได้บอกเราเลยว่ามันจะขึ้นอะไรเงี้ยเราก็สามารถแบบไม่เล่นได้แล้วก็ไปดูอีกทีที่นิวยอร์กเราก็มาดูอีกทีนิวยอร์ก เราก็มีนิวยอร์ก setup ของเรา คือไอ้นิวยอร์ก setup เนี่ยคือเราก็ไป mark ที่นิวยอร์กเปิดก่อน นิวยอร์กเปิดตรงนี้ ทีนี้นะนิวยอร์กเปิดเนี่ยคืออันนี้คือจุดสูงสุดของนิวยอร์ก เดี๋ยวนะ ปุ๊บอันนี้คือจุดต่ำสุดของนิวยอร์ก ก็รอให้ structure โดน take out ก่อน ปุ๊บโดน take out ออกปุ๊บ ทีนี้เราก็รอการ shift ของ structure ก็คือว่านิวยอร์กเปิดเนี่ยโดนเอาออก จากการที่แบบเขาเรียกว่าหลอกล่อซื้อตรงนี้ไป NY open NY open ปุ๊บโดน take ออกปุ๊บทีเนี้ยก็รอให้มีการเปลี่ยนของ structure วิ่งลงมาวิ่งลงมา ปุ๊บจังหวะที่ราคาวิ่งไปอย่างเงี้ยปุ๊บเราก็เลยมี SND ตรงนี้ เรามี confirm อยู่ตรงนี้ปุ๊บ ทีเนี้ยไอรู้สึกว่าเดี๋ยวนะ ทีเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยเรามีไอ SND อยู่ตรงนี้อีกอันนึง ทีเนี้ยมันเข้ามาแตะตรงนี้พอดีเว้ยทีเนี้ยเราก็เลยมองว่าโอเคเนี่ยเป็นโอกาสสูงที่ว่าราคาจะพุ่งพุ่งต่อไป แล้วก็เราไป aim ที่1ต่อ3ทำไมถึง aim ที่1ต่อ3เพราะว่า มันจะผ่าน challenge เลยถ้าเกิดเทรดเนี้ยไปถึง1ต่อ3เนี่ยคือเราผ่านเลยเว้ยเราผ่าน challenge ทันทีเพราะว่าเราเหลืออีก5%ทีนี้เอ้ยเราเหลืออีกแค่3%ทีเนี้ยเราก็ปล่อย ปุ๊บเราก็ให้ราคาวิ่งกลับมา ราคาวิ่งกลับมาปุ๊บเนี่ยราคาจังหวะที่ราคาเนี่ยวิ่ง วิ่งเบรกตรงนี้ไปอ่ะ เราก็เลื่อน stop เราอ่ะ มาที่ break even ก็คือว่าตอนนี้ stop อยู่นี่ฮะ break even ทีนี้เนี่ยเออด้วยความที่ว่ามันค่อนข้างดึกแล้ว มันค่อนข้างแบบเลยเวลาที่จะเทรดนิวยอร์กแล้ว มันเป็นช่วงแบบ จะเป็นช่วงใกล้ๆกับนิวยอร์กพักเที่ยงแล้วเออ มันก็เลยมีความรู้สึกว่าแบบเออ มันต่อให้ราคากลับมาเนี่ยมันก็ไม่ได้อยู่ในกฎของเราแล้วว่ามันไม่อยู่ในกฎช่วงเวลาที่เราจะเทรดละ ก็ไม่เป็นไรเราก็เลยไม่ได้ trailing stop ต่อ เราก็เลยว่าปล่อยให้มันวิ่งไป1ต่อ3เลยก็คือไปนอนนั่นแหละก็ไปนอน ราคาก็วิ่งมาปุ๊บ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 โดนเอาออก เนี้ยก็เป็น break even trade ไป ทีนี้เนี่ยคือไอ้ช่วงเวลาเนี้ยเราไม่อยู่ละเรานอนเรียบร้อยแล้วเราก็ตื่นเช้าค่อยมาเก็บผล เนี่ยราคาก็วิ่งขึ้น ก็ไปในแบบของมัน อ้าวค้างอีก <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ รู้สึกว่าราคาค้าง แป๊บหนึ่ง ราคาก็วิ่งขึ้นไป นี่ก็น่าจะวิ่งขึ้นไปแตะพอดี ไม่แตะด้วย <laughs> จริงๆ ก็ไม่เป็นไรทีนี้เนี่ยราคาก็วิ่งวิ่งไปฮะเราก็เป็นเทรดนี้เป็นเทรด break even ไปก็ไม่เป็นไร เพราะว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเออเราก็แค่แบบเทรดตามแผนอะก็คือว่าการที่เรามาถึงตรงจุดนี้ได้เนี่ย มันไม่ได้เป็นเพราะว่าเรามีความสุ่มอะไรเงี้ยคือเรามีแบบแผนที่ชัดเจน กว่าจะแบบมามีการเข้าเทรดอะไรเงี้ยคือ แบบแผนเราชัดเจนมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะ break even เนี่ยมันก็ไม่เป็นไร เพราะว่าถ้าเกิดว่าถ้าเทรดแบบเนี้ยเราไม่ break even ใช่ไหมเราไปครั้งหน้าเนี่ยเราก็ไม่เลื่อน break even อีกใช่ไหม เราก็จะเสียไม้เยอะกว่าปกติอยู่แล้ว อันนี้ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมแบบถึงแม้ว่ามัน break even ก็ไม่เป็นไร ราคาก็วิ่งไปแล้วก็ปุ๊บก็ take out ไป ทีนี้เราก็มารออีกวันหนึ่งก็จะเป็นของเมื่อวาน คือตอนนี้ราคาเนี่ยก็ วิ่งไปเนี่ย take high ตรงนี้ปุ๊บ ทีเนี้ยเราเห็นแล้วว่าตอนนี้นะ ตอนนี้รูปแบบราคาเนี่ยถ้าสังเกตเนี่ย คือจากตรงนี้มาถึงตรงเนี้ยแล้วก็ตรงเนี้ยปุ๊บปุ๊บเนี่ยสามอันเนี้ยคือมันเป็นรูปแบบของ bullish order flow ที่ค่อนข้างชัดเจน เพราะฉะนั้นเนี่ยเออเราก็เลยมีโซนอยู่ด้านล่างตรงนี้ที่ต่ำกว่า Asia low ปุ๊บเนี้ยเราก็รอให้ลอนดอนเปิด อันเนี้ยเราชอบ setup นี้มากเลยเว้ย แต่ว่าแบบ นี่แต่ว่ามันไม่ work แต่ว่ามันสวยมากเลย setup เนี่ยเออ เราก็รอให้ลอนดอนเปิด ปุ้มลอนดอนเปิดรุนแรงมากเลยลอนดอนเปิดรุนแรงปุ๊บลงมาใช่ไหมจื๊บ มาถึงตรงนี้ เข้ามาแตะให้ เข้ามาแตะโซนตรงนี้พอดีปุ๊บเราก็เลยมีไอโซนตรงนี้สวยงามมาก แล้วก็มี entry ตรงนี้ ไว้อย่างนี้ แล้วก็ target ด้านบน1ต่อ3ด้วยเช่นกัน แต่ว่าราคาก็วิ่งลงมาปุ๊บ take out ไป ก็เลยเป็น-1ตรงนี้ไป เดี๋ยวนะ-1ตรงนี้ไป แต่ถ้าเกิดว่าเราสังเกตอะเห็นไอราคาตรงนี้ไหมที่มันขึ้นมาอันนี้คือ London Open ใช่ปะ อันนี้เป็น tick น้อยๆนะ อันนี้คือ London Open อันนี้คือพอราคาไอช่วงตอนบ่าย 3อ่ะจนตอนรู้สึกว่าน่าจะไม่ผิดตอน8 โมงเช้าลอนดอนเนี่ยราคาแม่งวิ่งขึ้นมาใช่ไหมก็ take ไอคนที่แบบรีบเข้าเทรดตรงนี้ก่อนแล้วค่อย break down มาตรงนี้ แล้วก็มีโซนตรงนี้ ทีนี้ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าวันนั้นอ่ะเรามี bias เป็นเล่นขาลงแล้วนะเราก็สามารถแบบวาง entry ไว้อย่างนี้ได้แล้วก็ ให้ราคาวิ่งลง แต่ด้วยความที่ว่าเรามี bias เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นขาขึ้นก็เลยไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ทีนี้ก็ลงมาปุ๊บก็สังเกตอีกทีหนึ่งคือ พอสักพักหนึ่งเนี่ย ราคาช่วง นิวยอร์กเปิด ช่วงนิวยอร์กเปิดเนี่ยราคาก็ดีขึ้นตัวอย่างรุนแรงเลยอะไรเงี้ยก็คือเราก็ไม่ได้ confirm เราว่าเออจะเล่นขาขึ้นต่อเนี่ยเราก็ปล่อยไปเราก็เลยพักก็จบวันไป โดยปริยายก็ไม่เป็นไรก็เสียแค่ไม้เดียว คือตอนแรกเราบวก5%ไปละทีเนี้ยเราก็แค่ลบ1%ออกแค่เราก็เหลือ4%คือเรามีไม้ให้เล่นอ่ะเยอะค่อนข้างเยอะก็คือมีให้เล่นประมาณอีก16ไม้อ่ะเออ <laughs> กว่าพอร์ตจะแตกนะเออแต่ว่าถ้าที่เราสังเกตนะคือ ทุกครั้งที่เราเข้า challenge อะไรเงี้ยคือ ถ้าเรามีแบบแผนที่ชัดเจนอะไรชัดเจนเนี้ย โอกาสที่พอร์ตมันจะแตกยากมากเว้ย มันแย่ที่สุดนะ แย่ที่สุดก็คือได้สอบใหม่เออ แย่ที่สุดในกรณีของแย่ที่สุดเดี๋ยวจะเปิดอันนี้ให้ดูเดี๋ยวนะ อันนี้เราก็ทำเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะเราทำเป็นเหมือนกับว่า study case ของเราละคือเรา take ไอ้ FF challenge อะไรเงี้ยแล้วก็ no F approach ก็คือว่าเอ้ย เราไม่แคร์คือเหมือนกับว่าให้โฟกัสในถ้าเกิดว่ามันมี set up อะไรเงี้ยให้ take trade ไว้อย่าไปโฟกัสไอ้เรื่องของ กำไรได้เสียไว้คือถ้าเกิดว่าเราไปโฟกัสที่ไอเนี่ย ไออะไรนะไอกำไร P&L เนี่ยมัน จะทำให้รู้สึกว่าแบบเราไม่กล้าเทรด เข้าใจไหมมันทำให้รู้สึกว่าเออเดี๋ยวก็เสียใหม่เดี๋ยวก็ได้มาใหม่เดี๋ยวก็เสียใหม่เดี๋ยวก็ได้มาใหม่อะไรเงี้ยคือ P&L เนี่ยมันเป็นตัวที่แบบเขาเรียกว่า number game คือมันเหมือนกับว่า มันสามารถทำลายพวกแบบจิตวิทยาในตลาดได้ค่อนข้างง่ายเลยถ้าเราไปโฟกัสที่ว่าการได้การเสียอะไรเงี้ย คือจำไว้นะไอ ทุกทุกครั้งเนี่ยที่ไปสอบกองทุนหรืออะไรเนี่ย จำไว้อย่างหนึ่งนะ เราใช้เงินนิดเดียวในการสอบเพื่อที่จะแลกพอร์ตที่ใหญ่ขึ้น หมายความว่าไง อย่างเช่นไอพอร์ตที่เราสอบเนี่ยคือมันเป็นพอร์ต20,000เหรียญใช่ปะถ้าเกิดลองคิดดีนะ คือค่าสอบเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ139เหรียญถูกไหม เอาง่ายๆแล้วกันนะให้ตีเป็นค่าสอบ150เหรียญแล้วกัน ทีเนี้ยไอ้ค่าสอบ150เหรียญเนี่ยให้ได้พอร์ตมาเท่าไหร่20,000เหรียญใช่ไหม เดี๋ยวนะ ทีเนี้ย20,000เหรียญถูกปะทีเนี้ยไอใน20,000เหรียญเนี่ย ที่เราสามารถเสียได้จริงๆอ่ะก็คือเท่าไหร่2,000เหรียญ2,000เหรียญหมายความว่าไง หมายความว่าถ้าเกิดเปิดเครื่องคิดเลขขึ้นมา เอางี้เปิดเครื่องคิดเลขขึ้นมา เราเอา2,000เนี่ย ไปหาร150ดู13เท่า คือเรา take challenge 150เหรียญเว้ยเพื่อที่จะแลกพอร์ตมา13เท่า เข้าใจไหมก็หมายความว่า มันเป็นอะไรที่แบบผลตอบรับไม่สูง ก็ถ้าเกิดว่าเรา fail หรืออะไรเนี่ย ก็ไม่เป็นไร เราก็สามารถสอบใหม่ได้ เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ถ้าเราสอบผ่านเนี่ย ยังไงเราก็กำไรเว้ย ยังไงเราก็กำไร 13%ไอ้13 เท่าอยู่ดีเว้ย เพื่อที่จะได้พอร์ต มาทำกำไรหรือมาใช้ในการแบบ ดำรงชีพแล้วกันอันเนี้ยคือความสำคัญของการที่แบบว่าแบบเราต้องมีแบบ mindset ก่อนเข้า challenge ยังไง อันนี้คือทิปเล็กๆน้อยๆที่เราคิดนะที่เราคิด คือเราคิดแบบนี้คือ ต่อให้วันเนี้ยคือเรา take trade ใช่ป่ะแล้วแบบ เราไม่ถึงเราไม่ผ่านเนี่ยก็ไม่เป็นไรเว้ย เราก็แค่ทำตามระบบที่เราทำมา ถ้าเกิดว่ามันไม่ผ่าน เราก็ไปดูระบบเราใหม่เว้ยเราก็ไปดูใหม่ว่าเออเราแก้ไขอะไรได้ไหมแต่ทำไมแต่ถ้าเกิดว่าแบบเออมันผ่านได้อะไรได้เออมันก็เป็นเพราะระบบ เพราะว่าเราก็แค่ทำตามระบบ A B C แค่นั้นเอง อันนี้คือน้อยๆ ก็เดี๋ยวว่าจะ เดี๋ยวพอ challenge จบแล้วอะไรเงี้ย สักเดือนหนึ่งอะอะไรเงี้ย ถ้าเกิดผ่านก่อนก็จะมาทำรีวิวเกี่ยวกับการสอบ MFF แบบชัดเจนอะไรเงี้ยแบบให้มันเห็นชัด ให้มันเห็นภาพชัดขึ้น อันนี้ก็เราก็ journal trade ออกไปว่าแบบมีเทรดอะไรบ้างเนี่ยก็ journal พวกแบบ emotion เข้าไปคือแบบว่าตอนที่อยู่ในเทรดเนี่ยคือมีความรู้สึกยังไง เนี่ยก็ journal emotion ลงมาก็จริงๆอ่ะ ไอ MFF เนี่ยจริง ๆ จะผ่านไหมจะผ่านตั้งแต่เทรดแรกแล้ว แต่ว่าด้วยความที่ว่าเรา run อยู่2เทรดไง คือทีเนี้ยมันบวก5%แล้ว เราก็เลยปิดเทรดทั้งสองอัน ถ้าเกิดว่าเราไม่ปิดเนี่ย ผ่านแล้วเรียบร้อยไม้เดียว เดี๋ยว <laughs> แต่ว่าถ้าผ่านไม้เดียวเนี่ยคือ มันก็คงไม่สนุกอ่ะเออมันก็หาอะไรที่มันตื่นเต้นตื่นเต้นหน่อยแล้วกันเออก็อันนี้ก็ break even ไปอันนึงอีกอันนึงก็โดน stop loss ก็คือว่า-1ไปอันนึง ตอนนี้ก็พอร์ตก็บวกประมาณ 4%ละ ทีนี้นะก็เหลือแต่ว่าเออ เออมันเราจะเหลือแต่ว่าเราจะหาเทรดได้ไปถึง 8%ไหมแค่นั้นเองก็ไม่ต้องซีเรียสก็ถ้าเกิดมี setup ก็ take trade ถ้าไม่มี setup ก็ bye bye ตามนั้นแหละ ก็ขอจบบันทึกเทรดเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ